ให้ได้แค่กล่องเดียวเท่านั้น
ตำตำตำ
เรารู้แล้วเรารู้แล้วมันหลอกเราเดี๋ยวว่าอันนั้นแหละเนี่ยอันนี้ใช่จริงไอ้เจ๊
อันนี้ก็หนักนะพี่
อะไรก็หนักนะ
เรื่องนี้
โมเดลปะ
คืออะไรให้อ่ะที่ที่ชิ้นใหญ่คนอื่นเนี่ยคือคนที่ช่วยงานหลังบ้าน แต่มันเบาอ่ะแกได้ก่อนแกได้ก่อนอาจจะเป็นเช็คเงินสดสองล้านก็ได้
เอาไว้
อันนี้นะคะทุกคน
เอามากล่อง
เป็นของขวัญที่เติ้มกับไอ้จอร์ดนะคะ รวมตังค์กันซื้อให้พี่เดี่ยวด้วยราคาห้าล้านเลยนะคะสองอย่างพี่เดี่ยวอันไหนอันนึงเอาบอกราคาไว้อันนึงราคาห้าหมื่นอีกอันนึงราคาเท่าไหร่
ห้าพัน
เออ ให้ได้แค่กล่องเดียวเท่านั้น
เจ๊มันหลอกเราอ่ะมันให้มันให้เราเห็นกล่องก่อนเลยเจ๊มันให้เราเห็นกล่องนะ
เสื้ออย่างที่คิดคิดอย่างที่เสื้อ
อีกอันนึงจะเป็นของเจ๊ไป
เฮ้ยเจ๊มันหลอกเราอ่ะเนี่ย
ตำตำตำอันนี้แบบ
อ่ะอันนี้อันนี้
อันนี้หายากมากเลยนะ
อันนี้อันนี้
อันไหน
อันนี้
อันไหนที่ดูหนัก
อันนี้อันนี้
อันนี้แบบ
ๆแน่ใจหรอ
พี่เดี่ยว
พี่เดี่ยวแน่ใจไหม
เอาเรารู้แล้วเรารู้แล้วมันหลอกเราเดี๋ยวว่าอันนั้นแหละอันนั้นแหละของข้าวมามาเลยอันนั้นมาเลยอันนี้มันเปลี่ยนมันมีกล่องเปล่าเชื่อเดี๋ยวมันทำให้มัน
น้ำหนัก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 
เดี๋ยวไหนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกคลิปนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอันนี้นะให้ถือสองอันนะ
เนี่ยอันนี้ใช่จริงไอ้เจ๊เนี่ยอันนี้ใช่จริงไอ้เจ๊
อันนี้ก็หนักนะพี่
อันนั้นก็หนักนะ
อันนี้
ข้าวมีข้าวมีข้าวมีของข้าวแล้วข้าวมีกล่องเปล่าของข้าวด้วยนะ อ๋อไม่เดี๋ยวเลือกอันนี้อ๋อไม่เดี๋ยวเลือกอันนี้เหรอจริงเหรอจริงเหรอจริงปะเนี่ย
จริง
พี่เดียว
เอามั่นใจเหรอเปิดเลยเหรอ
ใช่
อย่าล่วงนะพี่
ใช่เลยใช่เลยมันหลอกเราแล้วหลอกเราไม่ได้แล้ว
ซื้อโมเดลได้นะเมื่อวานนะกู
เรื่องนี้
ว้า ว้า ไปแล้วไปแล้วพี่
นี่ไงเจ๊ โมเดลปะวะโมเดลปะวะ
ลองโยนพี่ลองโยนดู
นี่
อันนี้ iPad ครับวันนี้ MacBook
ใช่เหรอนะ
นี่ไง
เหรออันไหนแพงกันนะ
ให้ถ่าย
อันนู้นแพงกว่า
อย่าไปหลอกแก
อันนี้เป็นคีย์บอร์ด
อันนี้เป็นคีย์บอร์ด
อ๋อ
ที่บอก
ว่าแล้วมันต้องหลอกเราเจ๊
ให้สองอันเลยให้สองอันเลยก็อันนี้เป็นของ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะคะก็เลยว่าจะให้ ร้อยยี่สิบแปดกิกชอบทำงานเยอะข้อมูลเยอะก็เลยซื้อเป็น สองห้าหก ให้ สามหมื่นกว่าบาท
นี่
เจ๋งมาก
เหมือนโน้ตบุ๊กเลยเจ๊เหมือนโน้ตบุ๊กเลยอ่ะ
แล้วพี่เดี๋ยวก็มันเป็นแม่เหล็กค่ะปั๊บ
เจ๊ดีใจมากกว่าจะซื้อที่ดาวมาเลยอ่ะ
พี่เดี่ยว
โคตรสวย
มันใช้
สวยเลยอะเจ๊
นี่นี่พี่เดี่ยว
อืม
พี่เดี่ยวไปตั้งค่าเอา พี่เดี่ยวรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจเอาไปทำงานเลยหาเงินได้เยอะเลยนะเวลาไปแคมป์อะลูกค้าก็บอกว่า ขอเลขการ์ดหน่อยเรามือถือไงมันลำบาก
อ่า
ก็เลยซื้อให้เลย
ตั้งใจจะไปซื้ออยู่แล้วก็เลยเออดีแล้วแหละที่ไม่มาหาก็ได้ iPad เครื่องนึง
สิ่งที่ซื้อให้นี่ก็เป็นเพียงแค่เล็กน้อยมากนะคะที่พี่เดี่ยวให้พวกเรานะคะ ก็อยากให้พี่เดี่ยวทำงานแบบสบายๆถามว่าพี่เดี่ยวซื้อได้สบายไหมซื้อได้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็พี่เดี่ยวเขาก็วุ่นวายหลายอย่างนะคะทุกคนเป็นของขวัญปีใหม่นะคะปีหน้าเดี๋ยวซื้อเฟอร์รารี่ให้
โอ้ยเจ๊ ซื้อได้ไงเจ๊ต้องสี่แปดนะเจ๊
นี่ก็คือที่ที่ได้ชิ้นใหญ่คนอื่นเนี่ยคือคนที่ช่วยงานหลังบ้าน ก็ ข้าก็ช่วยงานดูแลน้องๆสอนน้องเก็บข้อมูลต่างๆหางานช่วย ก็เลยได้ชิ้นใหญ่เหมือนกัน ที่ซื้อให้
ขอบคุณค่ะ
แกะแกะเลยแกะเลยมาแกะดิ มาแกะนี่ก่อนแกะนี่ก่อนอาจจะเป็นเช็คเงินสดสองล้านก็ได้ รู้ว่าน้องไม่ค่อยซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าหาเงินได้เยอะหาเงินได้เยอะแต่ก็ยังไม่ใช้ มีเงินเยอะแต่ไม่ใช้ไม่กล้าซื้อเพราะว่าเคยลำบากมาก่อนเราตัดสินใจซื้อให้ดีกว่าเพราะว่ารู้ว่าน้องไม่กล้าซื้อหรอก
สวัสดีปีใหม่ ปีนี้ที่สุดยอดสำหรับข้าวนำพาความหวังใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จมาให้ข้าว Happy New Year
จะแกะแล้วนะ ไม่ถูกก็จะ อุ้ย เอ็ม ซี เอ็ม มันคืออะไรอ่ะไม่รู้จัก
แบรนด์แบรนด์หรูแล้วพวก Dior พวก
นี่หรอ
อะไรนะแบรนด์
เห็นเห็นน้องหลายๆคนได้ได้ Dior ด้วยอ่ะ
อ่า
อุ้ยเหมือนรู้อ่ะว่าชอบสีนี้อะไรอย่างเงี้ยดูสิ
อ่า
แจ มแจม
สืบมาก่อนอ่ะ
แต่ที่แรกมีหมีด้วยนะมันมีคอลเลคชันหมี
อุ้ยน่ารักมากเอามันเป็นแบบแขวนแบบค่ะแบบ
ครับซื้อไม่ลง ใช่
มันหิ้วด้วย
สะพายอ่ะ
สะพายได้ด้วยหิ้วได้ด้วย
แล้วก็มีสาย
โอ้ยแบบ
อืม
น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะพี่เดียวขอบคุณนะคะพี่เดียวซื้อด้วยน่ารักน่ารัก
อืม